สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้ผมจะมาสปอย The Legend of Drunken Master ภาคที่ สอง ซึ่งใครยังไม่ได้ดูภาคแรกเนี่ย กดมุมขวาบนได้เลยครับ แนะนำให้ดูภาคแรกก่อนนะ จะได้สนุกมากขึ้น ซึ่งภาค สอง นี้ผมบอกเลยสนุกไม่แพ้ภาคแรกเลยครับ ยังคงคอนเซปต์สู้สุดมันและก็ฮาเหมือนเดิม ซึ่งภาคนี้เฟยหงของเราเนี่ยจำเป็นต้องโชว์หมัดเมาสะเดายุทธภพกำราบชาวต่างชาติที่คิดจะขโมยของมีค่าไปจากประเทศเขาครับก่อนชมสปอยผมขอทุกคน เจ็ดสิบเจ็ด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เรื่องราวจะโคตรมันและสนุกแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับ หนังเปิดมาที่พระเอกของเราเฟยหง ท่านหวง พ่อของพระเอก แล้วก็ไอ้แจ้คนรับใช้ พวกเขาสามคนและชาวบ้านอีกจำนวนมากกำลังรอขึ้นรถไฟกันอยู่ทว่าก็มีทหารมาตรวจภาษี พระเอกที่สุดหัวดีเลยแกล้งเดินชนฝรั่งคนหนึ่ง และใส่กล่องของตัวเองยัดใส่กระเป๋าฝรั่งเพื่อจะได้ไม่เสียภาษี พอรถไฟมาถึง พวกเขาเนี่ยก็รีบไปหาที่นั่งทว่าท่านหวงก็ถูกคนฉกกระเป๋าเงิน แต่เขานั้นก็รู้ทันฉกขึ้นมาอย่างไว แต่ก็ไม่ได้ตามไปทว่าพระเอกนั้นหายอมไม่ เขาวิ่งตามมันไปทว่าพ่อก็เรียกกลับมา ซึ่งระหว่างเกิดเรื่องนั้นก็มีชายสุดหล่อคนหนึ่งได้คอยมองพระเอกอยู่ ท่านหวงบอกพระเอกว่ามาต่างเมืองเนี่ยอย่าอวดเก่งไปทุกเรื่อง พอรถไฟไปถึงสถานีพักรถ พระเอกและคนรับใช้ก็รีบไปหาชาวฝรั่งที่เขานั้นได้แอบใส่ของไว้ทว่าเขากลับเจอชายแก่คนหนึ่งที่กำลังขโมยของอยู่ ชายแก่เนี่ยก็ชกหน้าพระเอกก่อนจะกระโดดหนีไป พระเอกเนี่ยก็ไม่ได้ตามและหาของตัวเองต่อจนเจอทว่าพอจะออกไปทหารเนี่ยก็กำลังจะเข้ามา พระเอกก็หนีออกไปทางหน้าต่างและเห็นหัวขโมยพอดี เขาก็วิ่งไล่มันบนหลังคาจนมาถึงใต้รถไฟ หัวขโมยเนี่ยก็ดึงหอกขึ้นมาและเข้าสู้กับพระเอกครับ เขาฟาดรัวๆแต่พระเอกนั้นก็หลบได้ หัวขโมยพูดใส่พระเอกว่าไอ้สุนัขรับใช้ พระเอกก็งง หัวขโมยรีบหนีออกมาทว่าพระเอกก็ตามไปฉกมีดคนแถวนั้นและเข้าสู้กันต่อที่ใต้รถไฟ ทั้งสองถือว่าสูสีกันเลย หัวขโมยคนนี้ก็มีฝีมือ พระเอกฟาดฟัน ชายแก่คนนั้นก็ฟาดคืน ตอนแรกเนี่ยเหมือนสู้เล่นๆ แต่พอนานไปทั้งคู่นั้นก็เริ่มเดือดและเอาจริงขึ้นมา ทว่าสุดท้ายพระเอกนั้นก็เสียท่า โดนหัวขโมยจ่อหอกใส่ ก่อนจะบอกไปว่าขืนตามมาอีกเขาเอาตายจริงๆแน่ ไอ้สุนัขรับใช้ พระเอกงงจากใจว่ากูไปรับใช้ใคร และชายคนนั้นก็หนีพลันออกไป ทว่าพระเอกสุดซ่าก็หากลัวไม่ เขาดึงดันตามไป และบอกให้เข้าใจว่าเขาเปล่าเป็นสุนัขรับใช้ ทั้งสองเข้าวัดกันอีกรอบ แบบไม่ออมมืออีกต่อไปฟาดฟันแบบถึงใจ บอกเลยเดือดมากๆ ทว่าก็ยังไม่รู้ผล ชายคนนั้นก็ได้หนีไป และตอนนั้นรถไฟก็กำลังจะออกแล้ว ทว่าพระเอกสุดแนวก็ไม่สน เขาตามหัวขโมยไปถึงบ้านที่อยู่กลางทุ่งนา ชายแก่เห็นก็ทำหน้าเซ็งว่าเองจะตามไรนักหนา พระเอกก็บอกว่าให้ขอโทษเขามาที่เข้าใจผิดเมื่อกี้ ชายแก่ไม่อยากร่ำไรเลยกล่าวขอโทษไปทว่าพระเอกนั้นก็ยังไม่พอใจขอตบหน้าคืนสักชุดแล้วทั้งสองก็วางอาวุธจะวัดกันด้วยมือเปล่าทั้งคู่เนี่ยเข้าซัดพระเอกออกอาวุธรัวๆทว่าชายแก่ก็ไม่กลัวมีอะไรเอาออกมาให้หมดพระเอกเนี่ยเริ่มโซเซสายตาเริ่มเพี้ยนหมัดเมาแปดเซียนกำลังมาชายแก่เห็นก็ยิ้มอ่อนว่านี่หรือหมัดเมาทั้งสองเนี่ยต่างเรียกอีกฝั่งให้เข้ามาจนชายแก่เบื่อและจะขอตัวพระเอกจึงพุ่งเข้าหาใช้วิชาหมัดเมาที่เรียนมาทว่าชายแก่กลับเอาอยู่หมดและเหยียบพระเอกจมดินทว่าพระเอกนั้นก็ยังไม่สิ้นขอลุกขึ้นมาดิ้นต่อแต่ไม่ว่าจะใช้ท่าไหนมันก็ยังไม่ใช้ไหลพอทว่าศึกก็จบลงดื้อๆทั้งสองต่างชื่นชมฝีมือของกันและกันแต่ชายแก่นั้นกลับบอกว่าหมัดเมาพระเอกนั้นสุดยอดแต่มันยังไม่ถึงขั้นทำเอาพระเอกหน้าสั่นโกรธขึ้นมาทว่าตอนนั้นเสียงรถไฟก็ดังเพราะว่ากำลังจะออกพระเอกรู้แบบนั้นก็สี่คูณร้อยกลับไปขึ้นรถและก็ได้ชายคนหนึ่งที่ช่วยดึงเขาขึ้นมาชายแก่ก็โบกมือลาทว่าเรื่องไม่พิสมัยก็ได้เกิดเพราะของชายแก่และของพระเอกนั้นได้สลับกันชายแก่ได้โสมของพระเอกไปส่วนของที่พระเอกได้มานั้นมันคือของชายแก่ที่ไปขโมยของพวกฝรั่ง และตอนนั้นเองคนของกงสุลอังกฤษก็มาขอค้นพระเอกเพราะว่ากงสุลนั้นได้ทำของหายซึ่งมันก็เหมือนกันกับที่พระเอกมีเลยทว่าพระเอกที่มั่นใจก็เปิดให้ดูทว่าพอเปิดกล่องตัวเองมันกลับไม่ใช่โสมพระเอกก็ทำเนียนบอกไปว่านี่โสมโดยไม่โชว์ให้ดูทว่าทหารก็บอกเปิดออกเดี๋ยวนี้แต่แล้วชายสุดหล่อที่แอบมองอยู่ก็บอกทหารว่าไม่มีหรอกไม่ต้องค้นแล้วทหารสวนทันทีว่าแกเป็นใครมีสิทธิ์อะไรมาสั่งหนุ่มสุดหล่อไม่รอช้าหยิบบัตรขึ้นมาโชว์ซึ่งแท้จริงแล้วเขาคือผู้หมวดทหารเห็นก็น่าเสียวรีบขอโทษก่อนจะพากันไปตรวจโบกี้อื่นด้านกงสุลเขาก็แปลกใจว่าตราหยกจะหายไปได้ยังไงดีกรีของมันเทียบได้กับมงกุฎของกษัตริย์เขาตั้งใจจะเอามันไปเป็นของขวัญให้นายกอังกฤษกงสุลสั่งลูกน้องไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ช่างเอาตราหยกกลับมาชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ากวางที่ได้ไปตรวจพระเอกนั้นเขาก็บอกว่าตราหยกต้องอยู่กับพระเอกแน่นอนเพราะพระเอกมีพิรุธก่อนไปกงสุลก็บอกกวางให้ไปจัดการคนงานตีเหล็กทำให้พวกมันยอมทำงานในตอนกลางคืนซะ พวกพระเอกกลับมาถึงบ้านที่เป็นร้านขายยาทว่าไม่นานเถ้าแก่เฉินก็มาที่บ้านเพื่อจะเอาโสมพระเอกเนี่ยก็ตกใจมากเพราะว่าโสมไม่ได้อยู่ที่เขาแล้วครับพระเอกคุยอยู่กับคนรับใช้และแม่เล็กภรรยาของท่านหวงว่าเขาทำโสมหายไปหาทางช่วยเขาหน่อยพวกเขาเนี่ยก็ไปหารากไม้ที่เหมือนกับโสมจนไปได้รากต้นไม้อันหนึ่งแม่เล็กก็คุยถ่วงเวลากับท่านหวงพระเอกก็เอารากไม้ห่อผ้าไปให้เถ้าแก่เฉินพร้อมบอกไปว่าโสมต้องอยู่ใกล้หัวใจจะได้ชุ่มชื้นพระเอกก็เอาโสมยัดเข้าเสื้อเถ้าแก่เพื่อไม่ให้พ่อเห็นจนเถ้าแก่ขอตัวกลับไปพระเอกก็โคตรจะโล่งใจ ด้านที่ตีเหล็กพอถึงเวลาเลิกงานพวกเขาเนี่ยก็จะกลับบ้านกันทว่าเฮนรี่หัวหน้าคนใหม่ก็บอกคนงานทุกคนว่าจากนี้ไปต้องทำงานล่วงเวลาสี่ชั่วโมงเป็นเวลาหนึ่งเดือนแน่นอนว่าคนงานทั้งหลายต่างก็ไม่พอใจแต่ถ้าต้องทำจริงๆพวกเขานั้นต้องได้รับเงินเพิ่มทว่าพวกมันก็ไม่ยอมจ่ายและเข้าซ้อมคนงานจนพวกเขานั้นต้องยอมทำ ด้านพระเอกวันนี้เขาเนี่ยไปซื้อของที่ตลาดก็เจอกับน้องเฟิร์นที่ขายของอยู่ซึ่งเธอหลงไหลหมัดเมามากๆและขอให้พระเอกเนี่ยสอนให้เธออยู่ตลอดแต่พระเอกนั้นก็ถ่อมตัวครับว่ามันก็แค่วิชาธรรมดาน่ะและตอนที่พวกเขาคุยกันก็มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าช้างที่ขายปลาอยู่ร้านข้างๆซึ่งช้างเนี่ยแอบชอบน้องเฟิร์นเมื่อเห็นน้องเฟิร์นคุยยิ้มแย้มกับพระเอกเขาก็ไม่พอใจและดูถูกวิชาหมัดเมาของพระเอกครับว่าสู้วิชาของตนไม่ได้พระเอกเนี่ยเขาไม่อยากใส่ใจและบอกไปเรียบๆว่ามันก็ขึ้นอยู่ว่าใครเป็นคนใช้ช้างได้ยินแบบนั้นก็ป่าวประกาศไปทั่วตลาดว่าเขานั้นจะขอประลองกับพระเอกให้ทุกคนเป็นพยานด้วยว่าใครจะเหนือกว่าน้องเฟิร์นเนี่ยก็บอกพระเอกว่าเอาหน่อยแค่สนุกสนุกพี่พระเอกก็จัดให้แล้วทั้งสองก็เข้าวัดกันทว่าพระเอกเหนือกว่ามากครับแต่เขานั้นก็เลือกจะออมมือให้ออกอาวุธไม่สุดและเขานั้นยังไม่ได้ใช้หมัดเมาจริงๆด้วยซ้ำพอสู้กันไปสักพักช้างก็ทำอะไรพระเอกไม่ได้เลยจนสุดท้ายพระเอกก็ซัดไปสองสามทีและบอกว่าพอแล้วแค่นี้ก็รู้ผลช้างก็ได้มอบปลาให้พระเอกเพราะว่าก่อนหน้านั้นได้รับปากไว้ว่าถ้าเขาแพ้จะไม่คิดเงินพระเอกพระเอกอยู่กับแม่เล็กพวกเขาก็ถกกันว่าถ้าเถ้าแก่เฉินรู้ว่าโสมนั้นเป็นของปลอมพวกเราต้องแย่แน่แม่เล็กจึงคิดไอเดียจะเอาสร้อยที่ท่านหวงให้ไปขายเพื่อเอาเงินมาซื้อโสมและระหว่างที่คุยกันนั้นคนของกงสุลอังกฤษก็เดินผ่านพระเอกและก็บอกกันว่านี่แหละคนที่เราตามหาฝรั่งก็บอกลูกน้องให้ตามมันไปเดี๋ยวเขาจะเอาคนมาเพิ่มด้านท่านหวงเขาก็คุยอยู่กับเหล่าเพื่อนว่าจะขอรับเงินบริจาคเพื่อช่วยคนที่เดือดร้อนด้านแม่เล็กและพระเอกพวกเขาเนี่ยก็เอาสร้อยไปขายให้กับคุณนายที่เป็นเพื่อนกันทว่าพอเดินออกมาก็โดนพวกเฮนรี่ได้ขโมยสร้อยไปพระเอกเห็นก็รีบไล่ตามจนสุดท้ายก็เอากระเป๋าคืนมาได้ทว่าตอนที่พระเอกวิ่งไล่นั้นเขาก็ได้เดินชนเฮนรี่ด้วยเฮนรี่เนี่ยก็มาดักหน้าและบอกว่าพระเอกเดินชนพระเอกก็ขอโทษไปทว่าเฮนรี่ก็บอกว่าจะขอโทษแค่นี้งั้นหรือพระเอกถามทันทีว่าแล้วต้องการอะไรล่ะเฮนรี่จึงบอกให้คุกเข่าและกราบเขาสามครั้งแม่เล็กเห็นแบบนั้นก็บอกพระเอกว่าอย่าไปสนใจมันแม่เล็กเนี่ยก็ด่าเฮนรี่ว่าใส่สูทซะเปล่ามารยาทสามสิ้นดีไอเฮนรี่เนี่ยก็ตบปากแม่เล็กทำพระเอกโกรธมากแม่เล็กบอกพระเอกให้ลุยจัดการมันพระเอกเนี่ยไม่รอช้าเขาพุ่งเข้าใส่จัดการลูกกระจอกสี่คนซึ่งก็เอาอยู่สบายๆระหว่างสู้กันนั้นก็มีชาวบ้านมุงดูหลายสิบคนพระเอกจัดการพวกมันได้สบายๆทว่าเฮนรี่ตัวร้ายยังไม่ได้ออกโรงแม่เล็กบอกพระเอกว่าใช้วิชาหมัดเมาทำให้มันสะเดาไปเลยแต่พระเอกบอกท่านพ่อจะไม่ว่าหรือแม่เล็กตอบอย่างไวว่ามีอะไรเธอรับผิดชอบเองพระเอกก็พิสมัยถกแขนเสื้อขึ้นทันใดเขาได้เปิดใช้วิชาหมัดเมาสู้กับพวกมันต่อทว่าชาวบ้านก็บอกว่านี่หรอวิชาหมัดเมาไม่เห็นสะเดาตรงไหนเลยที่เป็นแบบนี้เพราะว่าพระเอกนั้นยังเมาดิบอยู่แม่เล็กสุดคูก็กรูไปเอาเหล้ามาก่อนจะปาให้เฟยหงไปเขาก็รับเหล้าก่อนจะเขย่าเข้าปากแล้วหมัดเมาก็เริ่มสะเดาขึ้นมาพระเอกสุดซ่าซัดแบบฟ้าผ่าใส่พวกมันใช้วิชาแปดเซียนที่เรียนมา ในทุกท่วงท่ามันช่างสง่าเหลือเกินทว่ามัวแต่โชว์เพลินก็โดนเฮนรี่ซัดใส่เหมือนกันแม่เล็กเห็นแบบนั้นก็น่าเสียไม่เบาก่อนจะโยนเหล้าสุดแรงให้พระเอกดื่มอีกขวดพระเอกก็รับมาเฮนรี่สุดชั่วช้าก็พุ่งเข้าโจมตีทว่าพระเอกคนดีก็ดื่มเหล้าพร้อมสะเดาหลบตีนเขาดื่มเหล้าจนวินและความหัสดินก็มาตัวเขาเริ่มเบาความเมาเริ่มมาแบบมาจริงๆครับพระเอกเมาแบบสุดๆกินและมุดฟุ้งไปทั่วก่อนจะเข้าซัดเฮนรี่สุดชั่วและการประลองสุดเดือดจริงๆก็ได้เริ่มขึ้นพระเอกสุดซ่าใช้วิชาแปดเซียนเขาใช้มันเกือบทุกท่วงท่าซัดเฮนรี่ได้แบบชิวๆเฮนรี่เข้าสู้แต่พระเอกก็เอาอยู่ใช้วิชาไปบอกชื่อท่าไปจนเฮนรี่เนี่ยเริ่มไม่ไหวสั่งลูกน้องเข้าสู้แต่พระเอกสุดคูลก็จัดการได้สบายเฮนรี่ได้เข้าซัดต่อแต่พระเอกก็เอาอยู่ชิวๆพลิ้วไหวมากมายสไตล์เหินหาวก่อนจะจับขามันมาเป็นควายไถนาตามด้วยเตะเต็มขาจนอีกฝ่ายร่วงไปและใจฝ่อไม่ขอสู้ต่อและหนีไปทว่าพระเอกสุดเฟี้ยวเขาก็เมามากเกินไปและในทันใดท่านหวงก็มาเห็นแม่เล็กก็ตกใจท่านหวงเนี่ยเข้าไปห้ามพระเอกทว่าเขาก็เมาไม่รู้ว่าใครเป็นใครเข้าซัดกับพ่อตัวเองบรรเลงเพลงเมาแต่ท่านหวงของเราก็เอาอยู่แบบไม่ยากเย็นก่อนจะบอกลูกชายว่านี่พ่อเองจนพระเอกเนี่ยหยุดบรรเลงท่านหวงก็ถามทันทีว่านี่มันเรื่องอะไรทำไมต้องชกต่อยพระเอกที่ใจลอยก็ไม่สนใจท่านหวงเนี่ยได้ไปถามเมียทำไมต้องขายสร้อยแม่เล็กก็เบือนหน้าหนีเพื่อนก็ถามท่านหวงว่าต้องการเงินก็น่าจะบอกดีๆไม่เห็นต้องอ้างการบริจาคเลยท่านหวงเนี่ยสุดขายหน้าบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นเขาเปล่าเดือดร้อนเรื่องเงินก่อนจะยกเงินจากเมียที่ได้จากการขายสร้อยให้คืนพวกเขาไปด้านพระเอกสุดเมาก็จะสะเดาต่อจนลูกน้องได้หามกลับบ้านไปทว่าพอกลับมาท่านหวงสุดโกรธเปิดโหมดหัวร้อนถามแม่ลูกสุดกระล่อนว่าทำอะไรลงไปทำให้เขาขายหน้าอดอยากมากหรือไงสามีภรรยาก็ทะเลาะกันไปมาท่านหวงหันไปด่าพระเอกเขาบอกไว้แล้วว่าห้ามใช้หมัดเมาห้ามชกต่อยกับคนอื่นแต่พระเอกก็ฝืนและทำหมดทุกอย่างท่านหวงใช้ไม้ฟาดหวงเฟยหงรัวๆจนแม่เล็กห้ามไว้และทันใดนั้นเมียเท่าแก่เฉินก็แวะมาเธอบอกว่าโสมที่ท่านหวงให้มานั้นมันเป็นของปลอมเธอเอาไปให้ร้านดูจนได้รู้ว่ามันเป็นพืชมีพิษเธอรู้ว่าท่านหวงนั้นไม่ได้เอาของปลอมมาให้แน่แต่กลัวว่าจะถูกหลอกขายพระเอกที่เมาไม่หายได้ยินเรื่องนี้เข้าก็เหมือนจะเริ่มได้สติเมียเท่าแก่บอกว่าดีที่สามีกินไปครึ่งเดียวจึงไม่เป็นไรมากท่านหวงรีบขอโทษไปและบอกจะส่งยาถอนพิษไปให้เมียเท่าแก่ก็ขอตัวกลับด้านแม่เล็กก็บอกไอ้แจ้คนรับใช้ว่าให้ตอบแทนบุญคุณไปสารภาพซะว่าตัวเองเป็นคนทำไอ้แจ้ก็ลุกขึ้นเดินไปหาท่านหวงเหมือนจะยอมรับผิดแต่แล้วมันกลับบอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้พระเอกเป็นคนทำท่านหวงโกรธแบบจริงจังเขาซัดพระเอกรัวๆแม่เล็กเนี่ยก็พยายามช่วยบอกว่าพระเอกทำเพื่อท่านหวงไม่ให้เสียภาษีเลยเอาของไปซ่อนไว้ในกระเป๋าฝรั่งแต่แล้วมันกลับหายไปท่านหวงได้ฟังเนี่ยยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ตีพระเอกแบบรุนแรงพร้อมด่าแม่เล็กว่าเอาแต่ให้ท้ายลูกดูซิผลเป็นยังไงก่อนจะหยิบเหล้าหนึ่งไห ชอบกินนักใช่ไหมเขาเทเหล้าจนหมดไหใส่ปากอาบตัวเฟยหงพระเอกเนี่ยก็เดือดขึ้นทันใดฟาดเหล้าจนแตกท่านหวงพูดขึ้นว่ากล้าตอบโต้เขางั้นหรือพระเอกเนี่ยคงคุ้นไม่ขึ้นอีกต่อไปแล้วไสหัวไปจากบ้านเขาเดี๋ยวนี้ท่านหวงลากพระเอกออกไปจากบ้านพระเอกก็ขัดขืนจนมาถึงหน้าบ้านและเผลอซัดท่านหวงด้วยหมัดเมาครับแม่เล็กเห็นเนี่ยก็ตกใจว่านั่นพ่อเจ้านะท่านหวงที่ล้มลงก็ไล่พระเอกไสหัวไปไปให้พ้นสุดท้ายเฟยหงก็ต้องยอมออกมาทว่าคนเป็นพ่อนั้นแม้จะโกรธแค่ไหนก็ยังห่วงใยท่านหวงสั่งแจ้ให้ตามพระเอกไป หลังจากออกมาเนี่ยพระเอกสุดเมาก็มากินเหล้าต่อที่ร้านแห่งหนึ่งแต่แล้วพวกเฮนรี่ก็มาเจอเข้าโดยมากับกวงชายใส่แว่นลูกน้องกงสุลชาวอังกฤษกวงเนี่ยก็เข้าไปหาพระเอกเพื่อจะมาดูวิชาหมัดเมาพวกเฮนรี่เนี่ยก็เตือนว่าพระเอกฝีมือโหดมากทว่ากวงกลับโจมตีได้ง่ายๆและตอนนั้นช้างก็ผ่านมาพอดีเห็นพระเอกถูกซ้อมเลยจะเข้าไปช่วยช้างเนี่ยได้เข้าสู้กับลูกน้องพวกมันกวงเนี่ยก็ถามอย่างแปลกใจว่านี่นะที่ว่าเทพเฮนรี่ก็ตอบอย่างแปลกใจเหมือนกันว่าเมื่อกลางวันมันยังสุดยอดมากอยู่เลยกวงเนี่ยก็ซัดพระเอกต่อจนเขาแพ้ยับเยินครับและเช้าวันต่อมาชาวบ้านเนี่ยก็มามุงดูอะไรบางอย่างไม่นานท่านหวงและแม่เล็กก็มาถึงแล้วพวกเขาเนี่ยก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็นครับเพราะว่าพระเอกถูกมัดแก้ผ้าอยู่กลางตลาดช่างเป็นภาพที่น่าเศร้าจริงๆและด้านล่างนั้นก็มีช้างที่นอนสลบอยู่ท่านหวงและแม่เล็กมองไปด้วยสายตาแห่งความโศกเศร้าและน่าสลดใจแจ้เนี่ยรีบไปเอาพระเอกลงมาและรีบพาไปทำแผลที่บ้านหลังจากฟื้นขึ้นพระเอกเนี่ยก็ร้องไห้ครับพระเอกเดินไปขอโทษพ่อบอกว่าต่อไปนี้เขาจะไม่ดื่มเหล้าอีกแล้วซึ่งท่านหวงเห็นแบบนั้นก็ยอมให้อภัย ชายแก่มาหาพระเอกถึงบ้านจะมาทวงของคืนทว่าแม่เล็กเนี่ยก็ไม่ยอมให้ไปและคิดว่าพวกฝรั่งคงส่งชายแก่มาครับเธอเข้าสู้กับชายแก่ไม่นานพระเอกก็เข้าสู้และแกล้งสู้ไม่ได้เพื่อให้ท่านหวงเนี่ยออกโรงท่านหวงจึงเข้าสู้กับชายแก่ซึ่งฝีมือก็สูสีกันมากๆแต่พอเห็นหน้าชัดๆท่านหวงเนี่ยก็หยุดสู้และแท้จริงแล้วชายแก่ผู้นี้คือฟู่หมิงฉีนักรบคนสุดท้ายของแมนจูครับเช้าวันต่อมาพระเอกเนี่ยก็นั่งดื่มอยู่กับฟู่หมิงที่ร้านน้ำชาฟู่หมิงก็บอกว่าตราหยกเป็นของฮ่องเต้และพวกมันจะเอาไปฟู่หมิงเนี่ยยอมไม่ได้ครับเพราะมันจะยิ่งได้ใจคราวนี้ตราหยกคราวหน้าเนี่ยอาจเป็นกำแพงเมืองจีนเราต้องมีศักดิ์ศรีทว่าร้านเนี่ยกลับเงียบมากๆมีเพียงแค่พวกเขาสองคนเท่านั้นทว่าจู่ๆก็มีชายฉกรรจ์นับสิบถือขวานพุ่งเข้ามาฟู่หมิงและพระเอกสู้กับพวกมันสองคนรับมือกับพวกมันนับสิบเฟยหงเนี่ยใช้เก้าอี้ฟาดพวกมันก่อนจะรับไม้จากฟู่หมิงเขาใช้มันฟาดสู้อย่างรวดเร็วซึ่งคนพวกนี้เป็นคนที่กวางนั้นจ้างมาเพื่อจะให้มาชิงตราหยกนั่นเองพระเอกเนี่ยใช้ไม้ฟาดอย่างเมามันด้านฟูหมิงเขาก็พลาดครับโดนขวานฟันกลางหลังฟูหมิงเนี่ยทำการพันผ้าใส่ไม้ไผ่บอกพระเอกถอดเสื้อก่อนจะพ่นน้ำใส่ตัวพระเอกเฟยหงเนี่ยก็ใช้ไม้ไผ่นั้นสู้กับพวกมันอย่างมันโดยใช้ประโยชน์จากส่วนที่แตกของไม้จัดการอีกฝ่ายอย่างมันมือเขาจัดการไปหลายสิบคนครับทว่าพวกมันเนี่ยก็เยอะมากๆแถมยังบุกขึ้นมาไม่หยุดทั้งสองจึงหนีออกมาทว่าพวกมันเนี่ยก็ยังมาดักหน้าพระเอกใช้ไผ่ที่แตกแหกกลางระหว่างใจตวัดไปมาอย่างถลาลมด้านนอกตอนนั้นพวกช้างเนี่ยก็เดินผ่านมาและเห็นฟู่หมิงโดนโจมตีซึ่งช้างเนี่ยเหมือนจะรู้จักฟู่หมิงครับพวกเขาเนี่ยก็บุกเข้าไปช่วยทันทีด้านฟู่หมิงที่หนีออกมาทว่าก็เจอกับตำรวจยิงปืนใส่เขาโดนยิงไปสองนัดและถูกชิงตราหยกไป เมื่อได้ตราหยกแล้วพวกมันเนี่ยก็พากันถอยทัพพวกพระเอกก็รีบเข้าไปดูฟุหมิงเขาบาดเจ็บหนักครับพระเอกบอกว่าไม่ต้องห่วงเขาจะเอาตราหยกกลับมาให้ได้แต่ฟุหมิงเนี่ยกลับบอกว่าพวกแกสู้มันไม่ได้หรอกแล้วเขาก็สิ้นใจจากโลกนี้ไปตลอดกาลสีหน้าพระเอกเขาโกรธแค้นเป็นอย่างมากช้างถามว่าคิดอะไรอยู่แต่พระเอกนั้นกลับบอกว่าไม่มีอะไร ทว่าพระเอกและชางได้ปลอมตัวเป็นตำรวจเข้าไปในสถานทูตโดยไม่บอกกันว่าจะลงมือพวกเขาจัดการคนที่นั่นและทั้งสองยังได้สู้กันเพราะไม่รู้ว่าเป็นอีกฝ่ายพอได้เห็นหน้าทั้งสองต่างก็พูดว่าทำไมนายไม่บอกฉันพวกเขาเนี่ยเข้าไปด้านในซึ่งเป็นห้องที่มืดมากๆทว่ากลับเป็นกับดักพวกเขาถูกตำรวจนับสิบจ่อปืนใส่และถ่ายรูปเก็บไว้กงสุลมันก็บอกว่าได้ถ่ายรูปพระเอกไว้แล้วการบุกรุกที่ของคนอื่นนั้นถือว่ามีความผิดช้างได้ตะโกนบอกว่าให้ฆ่าพวกเขาเลยแล้วพวกมันก็จับทั้งสองมาซ้อมอย่างหนักจนทั้งคู่เจ็บปางตายและสลบไปและกงสุลนั้นเขาต้องการพื้นที่บ้านของท่านหวงมานานแล้วจึงจะใช้พระเอกมาเป็นข้อแลกเปลี่ยนเพื่อให้ท่านหวงนั้นยอมตกลงขายให้มันท่านหวงไม่มีทางเลือกจึงตกลงขายให้พวกมันไปแม่เล็กบอกเฟยหงว่าทุกครั้งเธอจะอยู่ข้างพระเอกแต่คราวนี้พระเอกทำเกินไปพระเอกเนี่ยก็ได้แต่สำนึกผิดที่ไม่ฟังพ่อท่านหวงที่เห็นลูกสำนึกผิดก็ให้ข้อคิดไปโดยให้เอาความผิดพลาดครั้งนี้ไว้เป็นบทเรียนในภายภาคหน้า หลายวันต่อมากงสุลเนี่ยก็ทำการสั่งคนงานตีเหล็กให้หยุดงานเป็นเวลาสิบวันโดยไม่ให้ค่าแรงเพราะว่าจะทำการขนหยกกลับประเทศตัวเองแน่นอนว่าคนงานไม่พอใจเพราะพวกเขานั้นต้องกินต้องใช้มาสั่งหยุดกระทันหันแบบไม่จ่ายค่าแรงได้อย่างไรซึ่งคนของโรงงานเนี่ยก็มาบอกพระเอกครับว่าพวกมันดูมีพิรุธอยู่ๆก็ปิดโรงงานต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่พระเอกเนี่ยจึงให้พวกเขาไปสืบมาว่ามันมีอะไรกันแน่และเมื่อทั้งสองไปสืบดูก็เห็นว่าพวกกงสุลเนี่ยได้เก็บซุ่มหยกเป็นจำนวนมากไว้ในกล่องที่ทับด้วยแท่งเหล็กอีกทีทว่าไม่นานพวกเขาเนี่ยก็ถูกจับได้ครับสองฝ่ายได้สู้กันทั้งสองเนี่ยจะหนีเอาตัวรอดแต่อาซิงได้โดนพวกมันจับตัวไว้อาซิงบอกให้อาเซิงหนีไปซึ่งอาเซิงเนี่ยก็หนีรอดมาได้ซึ่งขณะนั้นท่านหวงเนี่ยก็มีธุระต้องออกเดินทางหลายวันเมื่อท่านหวงออกไปแล้วเฟยหงและชางก็ได้บอกเรื่องนี้กับแม่เล็กว่าพวกมันจะขโมยหยกออกจากประเทศเราและจับอาซิงเพื่อนของเราไว้ด้วยแม่เล็กเนี่ยก็ห้าวมากจะไปซัดพวกมันแต่ลืมไปว่าตัวเองนั้นท้องอยู่จึงเป็นพระเอกและชางครับที่จะต้องไปจัดการชางได้บอกเซิงให้ไปเตรียมคนของเราให้พร้อมและเย็นวันนั้นพระเอกก็นำทัพเหล่าคนงานมาประท้วงหน้าโรงตีเหล็กจนทหารได้มาขับไล่ทำให้เกิดจลาจลแต่พวกช้างและลูกน้องก็สามารถจัดการกาดด้านหน้าลงได้และบอกพระเอกให้รีบไปช่วยอาซิงด้านในพระเอกเนี่ยได้เข้าไปข้างในและเจอเข้ากับชายร่างใหญ่คนหนึ่งที่ดูมีฝีมือมากครับพระเอกประลองกับชายคนนี้ทั้งคู่วัดกันอย่างสูสีทว่าพระเอกก็เอาชนะโดยไม่ได้ออกแรงมากนักและยังไม่ได้ใช้หมัดเมาเท่าไหร่ด้วย ด้านคนงานก็รีบไปบอกกวงว่าพระเอกมันบุกมาแล้ว กวงสั่งไปเก็บมันซะ พระเอกเดินเข้ามาก็เจอกับชายสี่คนที่ถืออาวุธในมือ และกวงกับเฮนรี่ที่ยืนอยู่ด้านบน พระเอกเข้าสู้กับกาสี่คน ซึ่งก็มีกวางที่คอยปล่อยถังด้านบนใส่ พระเอกต้องคอยหลบและโจมตีไปพร้อมกัน แต่สุดท้ายก็จัดการกาสี่คนได้ ต่อด้วยวัดกับกวางและเฮนรี่ พวกมันสองคนก็ปรีเข้าใส่กับเฮนรี่พระเอกนั้นพอเอาอยู่แต่กับกวางขายาวที่รัวเท้าไม่ยั้งทำเอาพระเอกโดนโจมตีอยู่หลายครั้ง สเต็ปเท้าของกวางโคตรเร็วและพลิ้วไหว กวางก็ขิงไปว่าหมัดเมามันก็งั้นๆ แต่แท้จริงแล้วพระเอกนั้นยังไม่ได้ใช้หมัดเมาด้วยซ้ำ และนี่คือจุดเริ่มต้น พระเอกได้เปิดโหมดหมัดเมา แม้จะเมาดิบก็ตาม ทั้งสองเข้าซัดกันต่อ สูสีกันมากๆ ผลัดกันโจมตี ทว่าไอ้สุดเลวเฮนรี่ก็ฟาดเหล็กใส่ขาพระเอกเต็มๆ ไอ้กวางก็ซัดเขาต่อจนพระเอกนั้นร่วงลงเตาตีเหล็กที่โคตรร้อนไปด้วยไฟก่อนที่มันจะเตะเขาซ้ำจนพระเอกตกลงมา พระเอกตอนนี้ตัวพองจากโดนไฟ กวางก็บอกไปว่าไม่มีใครมาช่วยแกแล้วทว่าตอนนั้นโซดาไฟก็อยู่ใกล้ๆ พระเอกเนี่ยได้ไอเดียที่พิสมัย เพราะว่าเฮนรี่มันชอบฟาดด้วยเหล็กไฟ พระเอกจึงอมโซดาไฟและพ่นใส่มันจนไฟไหม้เฮนรี่ กวางก็รีบไปดับไฟให้ และระหว่างนั้นพระเอกก็ทำการดื่มโซดาไฟอย่างหนัก แต่เหมือนจะยังไม่ได้ที่ กวางเนี่ยมันก็ปรีเข้าใส่ซัดพระเอกอย่างไวก่อนจะโยนเขาร่วงไป ทว่าทันใดดูเหมือนโซดาไฟจะเริ่มทำงานครับพลังหมัดเมาเริ่มสะเดาขึ้นมา เพราะหลังจากเขาลุกขึ้นคราวนี้ พระเอกเขาอึดกว่าเก่าก่อนจะซัดเฮนรี่เป็นชุด จนมันสลบไป กวางเนี่ยพุ่งใส่พระเอก แต่ตอนนี้เขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะว่าอึดขึ้นกว่าเก่ามาก พระเอกโซเซ จับโซดาไฟอีกกระบอกขึ้นมาดื่ม และหมัดเมาสู่สะเดาก็ดูเหมือนเริ่มจะเข้าที่ แล้วทั้งสองก็เข้าดวลกันต่อ แต่คราวนี้พระเอกสุดหล่อโคตรจะดุดันและอึดขึ้นสุดๆ ไม่เท่านั้น ตัวยังเบาหวิวสุดพลิ้วไหวเคลื่อนตัวได้ดั่งใจเข้าโจมตีเป็นชุด พร้อมกลิ่นละมุดที่ฟุ้งไปทั่ว กวงจะใช้ท่าเตะตัวเอง แต่พระเอกนั้นกลับมาเลงได้เหมือนกัน ทั้งสองเข้าสู้กันอย่างดุเดือด แต่ก็เป็นหมัดเมาสุดเร้าใจที่แผงฤทธิ์ต่อไปซัดกวงจนหลับไหล แม้มันจะอยากลุกแค่ไหน แต่ร่างมันไม่ไหวแล้ว และก็เป็นหมัดเมาสะเดายุทธภพที่เป็นฝ่ายชนะไปครับ ตัดมาที่บ้านท่านหวง เขาก็ได้รับการชื่นชมจากตำรวจที่เฟยหง ผู้เป็นลูกชายนั้นได้สร้างคุณงามความดีในการช่วยชาติไว้ ส่วนเฟยหงตอนนี้เหมือนจะกินโซดาไฟมากไปหน่อย ตาเลยมีปัญหา พวกเขาเนี่ยถ่ายรูปกัน แล้วหนังก็ตัดจบที่ฉากนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับไอ้หนุ่มหมัดเมาภาคที่สอง ซึ่งมันมีสามภาคทว่าภาคที่สามเนี่ยไม่ใช่เฉินหลงเป็นคนแสดงนำแล้วนะครับ จะเป็นหลิวเต๋อหัวแทน ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าภาคสามเนี่ยมันสนุกแค่ไหน แต่ถ้าใครยังอยากจะให้สปอยต่อก็คอมเมนต์มานะครับ และ The Legend of Drunken Master ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไปที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนครับ และ Rotten Tomato เนี่ยได้ไปที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ถือว่าเป็นภาคต่อที่ยังคะแนนสูงครับ ไม่แพ้ภาคแรกเลย และผมก็เชื่อว่าวิดีโอนี้จะมอบความสุข ความมัน ความฮา ความเพลิดเพลิน ให้กับทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ได้นะครับ และหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ผมขออภัยด้วยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ผม MangoMan สวัสดีครับ